สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พศ 2566 วันนี้แม่ๆปักหมุดรอกันได้เลยนะคะ แชทชัดโชว์วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ติดตามการรายงาน 10 อันดับเพลงดัง FM 90 กับบรรยากาศเพลงสุดจากเวทีลูกทุ่งสแควร์ในช่วงลูกทุ่งสแควร์โชว์ แม่แม่สามารถพูดคุยกับลีโออาทิตย์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงมาลัยได้นะคะ อย่าลืมเฝ้าติดตาม เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาของวันนี้ค่ะแม่ๆช่วงลูกทุ่งสแควร์โชว์นะคะ ลูกชายจะมาโปรโมทเพลงมาลัยอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะออกรายการถี่นิดนึงนะคะ ถ้าแม่ๆต้องการให้เพลงมาลัยติดอันดับต้นๆ ก็ต้อง ร่วมมือร่วมใจขอกันเข้ามาเยอะๆค่ะ ค่ะแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจลูกทุ่งรักไทย 90 ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ